เจริญธรรมสำนึกดี พบกับ บอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศก
ข่าว เจ้าหน้าที่คกร.จากบวรสันติอโศกมาเยี่ยมเยือน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทย หรือคกร.จากบวรสันติอโศก นำโดย คุณหนึ่งพุทธวิมุตตินันท์ คุณยนต์สิริ คุณประกายขวัญ คุณเทวิน คุณฟ้าคราม คุณเพียรพิมพ์ไพร คุณจิราวัน ได้แวะมาที่บวรศาลีอโศก เพื่อสำรวจผลงานของสมาชิกเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษที่อยู่ไม่ห่างไกลนัก ได้แวะสำรวจแปลงกสิกรรมของชาวบ้านทุ่งตระกูลเพชรน่าชม คุณนกบ้านสวนสปายะ คุณสมนึกชาวโคกหนองนา สวนเกษตรอินทรีย์คลาสสิก อำเภอไผ่สาลี แปลงกสิกรรมของศิษย์เก่า คุณพา สวนเขากระทิง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี การได้มาสำรวจพื้นที่ของกลุ่มคกร.ครั้งนี้ จุดมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนให้ชาวกสิกรรม ร่วมสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษ ที่ดีต่อสุขภาพ ลดโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความเพียรพยายาม สร้างสรรค์คุณค่าให้กับชีวิตและสิ่งแวดล้อม ให้เจริญงอกงามสู่ความอุดมสมบูรณ์
เกษตรกรหลายรายเลยที่ถูกขัดออกไป เพราะว่ามันมีตัวปนตัวปลอมตัวไม่จริงมาเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ได้บทเรียนก็คือเราต้องพึ่งพี่พึ่งน้องของเรานี่แหละค่ะ
ที่นี่นะเราจะมีผักพื้นบ้านก็คือต้นผักหวานเนาะที่พี่น้องเห็นนะ แล้วก็ผักพื้นบ้านเนี่ยสิ่งที่อาสาวจะพูดบ่อยๆคือเนี่ยอาหารชั้นดีเนี่ยหัวปลีกับหยวกอาหารสะดวกหยวกกับหัวปลีเนี่ยจะพูดติดถึงปากเพราะว่าหัวปลีเนี่ยเราลาบได้ต้มยำได้ชุบแป้งทอดได้
ศัยศีลของเราที่เราไปทำงานร่วมกันกับเครือข่ายของเรา ถ้าเราไม่มีศีลเราก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มได้
ศีลนี่แหละนำสุขมาให้นำมาซึ่งโภคทรัพย์และนำมาซึ่งความสงบอย่างแท้จริงเจริญธรรม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าว กิจกรรมรวมพลังดายหญ้าวันบวร เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบวรศาลีอโศก ร่วมกิจกรรมดายหญ้าข้างโรงโต๊ะผัก เริ่มงานกันตอนบ่ายโมง ชาวชุมชนรับสัมมาทิฏฐิจากสมณะใต้ดาว สมณะลือคม
ฉะนั้นพระเจ้าหรือว่า ผู้รู้ก็จะรู้เลยว่าอะไรที่มันไม่ดีถ้าเอาออกไปปุ๊บ สิ่งที่ดีก็จะดูเบิกบานดูงดงาม ดูแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
วันนี้เป็นวันบวร เป็นวันรวมพี่รวมน้อง ออกจากภพมาพบกัน เรียนรู้อ่านภาษาในการทำงาน รวมพลังดายหญ้าข้างโรงโต๊ะผัก หญ้าหนาและยาวมาก ช่วยกันใช้มีดจานบินแผ้วถากถาง เกี่ยวด้วยเคียว รอบแปลงผัก เก็บขาตั้งโครงเหล็ก ไม้ เหล็กแผ่นๆ ออกจากแปลงผัก ตัดแต่งต้นไม้ให้โล่งโปร่ง เก็บใบได้ง่าย จัดเก็บกองหญ้าใส่โคนไม้ เป็นปุ๋ยให้ต้นมะละกอ ด้วยความขยันอุตสาหะ วิถีชาวอโศก ดำรงอยู่ได้ด้วยการปลูกอยู่ปลูกกิน ทำกสิกรรมไร้สารพิษ ไม่ใช้สารเคมีย่อมส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บน้อย กิจกรรมวันบวร เปรียบเสมือนวันที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ในกิจกรรมส่วนรวม ทำด้วยความภาคเพียรพยายาม ตามกำลัง คนละไม้ คนละมือ แม้แดดจะร้อน ด้วยใจที่ไม่เร่าร้อน รู้เพียร รู้พัก มีเราแต่ไม่เป็นเราสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เกิดความคุ้นเคยกัน ย่อมก่อเกิดความเป็นญาติอย่างยิ่ง
ลงกระบวนการกลุ่มพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกัน แล้วก็มีจิตยินดีมากเลยค่ะ ที่มาช่วยกัน
อืม
เบาแรงเยอะค่ะ
ค่ะทุกคนได้เสียสละ ออกจากพบมาพบกันนะคะทิ้งงานของตัวเองซึ่งบางครั้งเราก็ยังติดยึดอยู่กับงานเรา
อืม อืม
ห่วงห่วงงานเราว่างานเราจะไม่เสร็จ
ใช้ตัวทนนะ ทนแล้วก็ฝืน ทนร้อน
อืม
ทนร้อนแล้วก็ฝืนฝืน
มีความยินดี ที่ได้ร่วมงานกับกลุ่ม
อืม
ก็ทำให้ จิตใจเรานี่ สบายขึ้นเยอะเลยครับ
มันได้ดูใจตัวเองด้วยว่าเออ
ใช่ อืม
ระหว่างเราทำกับหมู่กลุ่มกับทำตัวคนเดียวเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันอะไรเงี้ย
อืม อืมตัวกุศลตัว ตัวงานคืองานนะนะ ไม่ได้เป็นงานงานเป็นเป็นเราเป็นของเราอะไรอะนะ แต่ถ้าถ้ามันวางมันปล่อยแล้วเนี่ยมันจะว่างไปเลยนะมันจะว่างมันจะ มันจะเฉยเฉยอะนะมันจะเฉยเฉย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ